RAEKMEE ตอนนี้จะพาคุณไปพบกับกีฬาฟุตบอลแรกมีในประเทศไทย กีฬาฟุตบอลในประเทศไทยได้มีการเล่นตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เนื่องจากสมัยรัชกาลที่ห้าพระองค์ได้ส่งพระเจ้าลูกยาเธอพระเจ้าหลานยาเธอและข้าราชบริพารไปศึกษาวิชาการด้านต่างๆที่ประเทศอังกฤษและผู้ที่นำกีฬาฟุตบอลกลับมายังประเทศไทยเป็นคนแรกคือเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีหรือสนั่นเทพหัสดินณอยุธยาหรือที่ประชาชนชาวไทยมักเรียกชื่อสั้นๆว่าครูเทพเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีหรือสนั่นเทพหัสดินณอยุธยาได้ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงธรรมการเป็นครั้งแรกเมื่อท่านได้นำฟุตบอลเข้ามาเล่นในประเทศไทยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆมากมายโดยหลายคนมองว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่ไม่เหมาะสมกับประเทศที่มีอากาศร้อนเหมาะสมกับประเทศที่มีอากาศหนาวมากกว่าและเป็นเกมที่ทำให้เกิดอันตรายต่อผู้เล่นและผู้ชมได้ง่ายแต่ต่อมาภายหลังข้อกล่าวหาดังกล่าวได้หมดไปจนกระทั่งฟุตบอลกลายเป็นกีฬายอดนิยมที่สุดของประชาชนชาวไทยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หรือรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเป็นทางการครั้งแรกของประเทศไทยเมื่อวันเสาร์ที่สองกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระองค์ทรงมีความสนพระทัยกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างยิ่งถึงกับทรงกีฬาฟุตบอลเองและทรงตั้งทีมฟุตบอลส่วนพระองค์เองชื่อทีมเสือป่าและได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเป็นพระราชกิจวัตรเสมอมานับได้ว่าเป็นยุคทองของกีฬาฟุตบอลของไทยอย่างแท้จริงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด หรือรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ประชาชนชาวไทยสนใจกีฬาฟุตบอลอย่างกว้างขวางเนื่องจากกรมศึกษาธิการได้พัฒนาวิธีการเล่นวิธีจัดการแข่งขันการตัดสินกติกาฟุตบอลที่สากลยอมรับตลอดจนระเบียบการแข่งขันที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด จึงได้มีการแข่งขันฟุตบอลประเภทสโมสรครั้งแรกเป็นการชิงถ้วยพระราชทานเรียกชื่อการแข่งขันฟุตบอลประเภทนี้ว่าการแข่งขันฟุตบอลถ้วยทองของหลวงการแข่งขันฟุตบอลสโมสรนี้เป็นการแข่งขันระหว่างทหารตำรวจและเสือป่าทีมฟุตบอลชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งที่สิบหกนับเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ณ นครเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ทุกสิ่งล้วนมีจุดเริ่มต้น แรกมีจะพาคุณผู้ฟังไปค้นหาทุกคำตอบ ติดตามฟังแรกมีได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ